บ่เห็นแหเหลียงสิบัดนี้ พี่ทั้งนี้เหลียงทั้งพี่บ่เหลียงพุ่น เหลียงพี่เหลียงพี่บ่เหลียงพุ่น
เอา สวัสดีครับพี่น้องครับนะครับพบพอกันอีกแล้วครับครับอาวทิดเศกสเตชันครับพี่น้องนะครับ วันนี้มาลงหนองอีกแล้วครับทั้งเกษตรวิสัยนะครับ ทีมงานต้มตุ๋นมังบัวเหมือนเดิมเช่นเคยครับพี่น้องครับ บ่อนี้เป็นบ่อสำหรับวัยรุ่นนะฮะบ่อหกสิบปีบาทที่ฟังรุ่น <laughs> เอาเบิ้งบ่อวัยรุ่นบาทนี่ รุ่นกับรุ่นรุ่นกลางๆคนละพี่น้องนะครับ <laughs> สิบสองท่านสิบสองคนสิบสองแพนะครับ สี่พันหนึ่งร้อย บาทนะครับวันนี้ครับเป็นจังใด อ่าค่อยติดตามค่อยติดตาม
สองไป
เอาแล้วครับจวดจ้าดฟาดเบิ่มแล้วนะครับไอ้เบิ้งบาทนี่พี่น้องเอ้ย นะครับ สี่พันหนึ่งร้อย บาทนะฮะ อ่า บัวก็จะวางไรหนึ่งให้เราเบิ้งนะครับ เอาเบิ้งเบิ้งเบิ้งบาทนี่แหแรกแหกหมานครับ สีนักสีเนียนสีล่วงซ้ำใด <laughs> ค่อยติดตามอ่า เอา ดูแหแรกพี่น้องนะครับ ให้ไรเยอะนี่ละแหแรกแหสองนี่ละบาทนักๆแน่นๆเลยนะครับ เอาถ้าผลขึ้นแล้วเอาเบื้องนี้ละกันใกล้ๆนี่เอา ดูดูครับแหที่หนึ่งแหแรกแหกหมาน โอ้ฝุ่นครับอาญะอ่า จังเป็นจังครับพี่น้องเออ โอ้ของอันโอ้กับพ่อควายพี่น้องฝุ่นครับ เอาวะนี่ อ่าบางท่านนี่ครับเสือสีน้ำเงินเป็นไงนั่นไงนะครับขึ้นอีกแล้วโอ้ยส่วนทางฝุ่นกับพ่อควายพี่น้องฝุ่นครับเบิ้งไปนะครับจับของกองมาก่อนตอนนี้นะครับ ความไวเป็นของปีศาจครับพี่น้องว่านได้แล้วต้องปลดได้ไวพี่น้อง <laughs> อ่า ปลดซาเบิดทิศได้พี่น้องเด้อ
แม่นความไม่เป็นของปีศาจ
<laughs> อ่า ความไวเป็นของปีศาจอย่างเดียวเพราะแบบนี้ครับอ่า
ยังปลามันมี
นะครับ ป่ามีแน่นอนแต่ครับวันซาวันเร็วเนี่ยปลดลงไปป่ะนี่พี่น้องครับ
ผู้เร็ว
อ่า บ่ได้เปรียบเสียเปรียบกันครับแหคนละผืนนะฮะแหคนละผืนนะครับเดียวไปเลย
เออยุบปลดอย่างเดียว
นะครับ อ่าวาดเองปลดเองนะครับไม่มีตัวช่วยนะให้ช่วยตัวเองพี่น้องนะครับ อ่า เอาผู้ใดฝีมือในการปลดดีก็ จัดไปแล้วพี่น้องนะครับ แหเรียกขึ้นเลี้ยวนะครับบัวธรรมดานักดักสู่คนครับ อ่าไปลงแหสองก้อนหมู เออ บัตรสี่พันหนึ่งร้อยพี่น้องครับวันนี้นะครับ ต้องให้ได้ปลาย่างตำหามตำลอยครับ <laughs> กันตำลอยโลนี่เตรียมตัวรถ <laughs> ตะลอยโลเนี่ยก็สิเบียดจ้ะพี่น้องค่าน้ำมันค่ากินอีกนะครับ เอาสู้กันหมานสู้คนพี่น้องนะครับเดี๋ยวหาก้อนไผ่แห่สองสีเขาก้อนหมูเนี่ย ดังอ้าวนี่แพ้นี่ครับปลดเรียบร้อยแล้วนะครับนี่เสื้อสีเขียว ห่างศอกแล้ว อ่ เออกองเชียร์กดดันแล้ววันนี้ <laughs> ตาเกียร์ทำมาเลยแล้วกันนะพันวากองเชียร์กดดันแล้วพี่น้องเอาแหสองแล้วนะครับจวดจาดฟาดเบิ่มไปแล้วนะครับปึ๊บนั่นนะครับต่อมากันนะโอ้กันแล้วกัน นะครับดูนะโอ้นะครับแหที่หนึ่งผ่านไปแหสองกำลังจะลงแล้วนะครับ อ่า มันกินกันมองปดนี่แหละพี่น้อง <laughs> อ้าวมันนี่ผมมีแพ้ผู้หนึ่งครับพี่น้องทีมงานผู้จัดครับไม่มีแพ้นะฮะต่อให้พร้อมครับ เออ ต่อให้อันเจียนแหครับผมบ่แพ้ท่านผมอยู่ฟังผู้เดียวแล้วว่าท่านนะ ไอ้จวดแล้วแหสองนะโอ้ครับทีมงานแกดำส่งเข้าประกวดนะครับท่านนี้นะครับ เมื่อก้อนนั่นก็ว่ามันได้เสียมหลายพูดได้หลายก้อนมูนะครับร้อยเจ็ดสิบ ได้หลายดีครับอ้าวพูดแหสองเพิ่นน่ะขึ้นอีกแล้วเสือเขียวครับพี่น้อง
เป็นแต่ว่าขั้นหมูพูดแค่
อ้าว โอ้ขึ้นแรกๆนี่ขึ้นบอกเลยครับนักๆขนาดพี่น้องนะครับ รอบละบ่หน่อยกิโลนะครับติดหลายซะเหลือเกินนะครับ
เราก็ใจเย็นกันเฉยเลย
ปลดแล้วไงวะเนาะผู้พุ่นเนาะเสือเขียวพุ่นเนาะ
พูดนี่ก็ว่าแล้ว
<laughs> ขึ้นตะกอนโม่พุ่นไหม
เออแต่นี่ก็ว่านั่นอยู่นี่แล้วนั่งใจเย็นกันกดไป
เอาเบิ้งนางโอแล้วกันครับแผลสองหนักแน่นซ้ำใดเบิ้งพี่น้องรับชมรับชมรับชมครับพี่น้องพูนนะโอ้ยเต็มสตรีมคือเก่านะครับ อ่า อุ้ยปลาแน่นปลาหนาครับ นี่ครับใจเย็นนะครับท่านนี้นะครับบอกว่าบ่ฟ้าวครับผมไปเรื่อยๆนะครับผมบ่ฟ้าวผมมามือแรงก็ได้แล้วว่ะ <laughs> เออ อ๋อนะครับมันมีหลายกลยุทธ์พี่น้องนะครับเลือกแหถือก็ดีเลือกแหบ่ถือนี่ก็บ่ดีปานไหนนะครับปลดยากซะเหลือเกินนะครับปวนครับท่านเสือเขียวขึ้นตะก้อนหมู่พุ่นท่านเลี้ยวอยู่พอเครื่องอยู่พุ่นน่ะปลากลายกันทั้งแพร่พุ่น <laughs> อ้าวเบิ้งนี่ครับเบิ้งนี่ครับขึ้นมาอีกแล้วนะครับ อู้ปุ่นครับเสือแดงนะปุ่นครับโอ้ยน่าหำตัวนั้นโอ้ใส่หมวกไอ้บงเขาไปเราจำมาเลยจะเพนไป <laughs> ปุ่นครับส่วนทางปุ่นขึ้นอีกแล้วครับลุงแดง ลุงแดงเมืองสวงอยู่ฝั่งด้านทิศใต้ครับวันนี้ครับ
แดงสู้สู้แดงสู้ตาย
<laughs> มันนี่คือพอได้
ไปพัดกันไปพัดเข้าไปดอกกระถือนะมาเสียนะแม่ พูดน่ะพูดน่ะ
กองเชียร์ก็นั่งฝ่อแต่
กองเสียนางน้ำลายเยอะหยดหยดอยู่พุ่นน่ะ
<laughs> โอ้ป่าตัวงามสำคัญกว่าไหม โอ้ป่าฟังทั้งที่ใต้ตัวงามแห้งพี่น้องนะครับบักเบียดโล่ครับพี่น้องเอ้ย นะครับ โอ้เราบ่ทันเลี้ยวอยู่เสือเขียวนี่ <laughs> ตอนเราเข่าหลายเลยพี่น้องไอ้เสือเขียวนะครับอยู่กลางน้องนะครับปลาเราเข่าไปหลากหลายเลย นะครับ อ้าวเบิ่งแหสองไอ้เราก็หนามากันนี่เป็นจังใด โอ้หนาโอ้แล้วแล้วครับสีลงแหสามแล้วครับพี่น้อง อ่า เอาดูท่านนี้แล้วกันนะครับเหียที่สองอุ้ยเป็นจังไหนเนาะ เอาเอาดึงขึ้นมา
คุณ เมื่อซื้อซื้อซื้อบ่ทันได้ว่า
เอาครับเอ้ยอาญะนะครับ
เราเราถือดีทุกบาทแต่ว่าย่ำผลเราใจเย็นกว่าหมู่
เออ เออครับเรานั่งสบายสบายนะครับบ่ฟ้าวแล้วว่าปลามันหลายเราบ่ฟ้าวดอกว่าสัตว์เหลียวม่วงเขียวดอกเอาเบิ้งปุ่นครับปุ่นครับขึ้นอีกแล้วกลางหนองเสือดำพี่น้องนะครับ
เออ
อุ้ย อ่ะทางสวนน้ำคนเป็นไรเสือที่สมนั่นนะ เอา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  โอ้ทางคนกองเชี่ยหลายเว้ย <laughs> เออเอา ปลดครับพี่น้องเอาขึ้นมาแล้วก็ได้นะครับ
เอาไปยี่เลี้ยงเอาเอาเอานี่ไปถามมันแล้วข่อยนักเป้าข่อยสองอัน
โอ้ยเงินแสนเนี่ย
กระเป๋าว่ามีเงินกับไม่ข่อยพายไหม
เงินแสนหมดที่เนี่ย น้องข่อยว่าเงินแสนอยู่นี่เนี่ย มีแต่ยาสูบกูบอกว่ายัดซ่าใส่นี่ให้พวกกูได้ดูดน้ำได้วะ
โอ้ผู้มีเพี้ยนยางขึ้นยังลงคู่หนองพอแห้งเลยมวยล่าเลย
กระบะปูนข่อยเด้อ้
โอ
สองโลกากระบะปูน บ่ท่านเอาสองตัวก็ได้หรอกเดี๋ยวจะไปเรียกเอาเอง
อ่านี่แหละครับวันนี้ครับวันนี้ลงสองหนองครับพี่น้องทีมงานต้มตุ๋นนุ่งบัวจัดให้ครับนะฮะ บ่อที่หนึ่งสำหรับอายุหกสิบปีขึ้นไปนะครับยองอายุทางปุ่นแหละครับ <laughs> อันนี้บ่อที่สองนะครับ บ่อนี่ สี่พันหนึ่งร้อย นะครับบ่อแรก สามพันสามร้อย พี่น้องนะครับ
ด่ากระบาดได้ละคุณเอ้ยกูเดี๋ยวเห็นแต่ชั้นด่ามึงอยู่ไหม
อ้าวฝุ่นลุงแดงขึ้นแล้วพี่น้องเบิ้งกันนะทางฝุ่นเขาก็ว่าปลาตัวไงเถอะ
ด่าใส่เขียวไหมกูไหม ขึ้นครับเถอะเลยดิ
วนครับอุ้ยแดงเมืองสวงอีกแล้วครับท่านนะครับ ไปเบิ้งครับเบิ้งนะหำครับเสือแดงทั้งนั้นครับหน่อยหลายสำใดวาน
โอ้พี่หนูดูคุณพ่อท่านเดือดตะเกีย
อ่า
อย่าคุยมาดิมึงอย่าคุย
<laughs> เออ
มือนี้กูเห็นกึมป่วยมือนี่ละ
อ่านครับขึ้นอีกแล้วอุ้ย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 โอ้ยหลุดเป็นน้ำก็มี
มาดันว่าแต่เพิ่น ย่างไปเอาข้าวเดียวก็ได้
ฮะมาลุ้นกับแพ้นี่ครับแพ้นาโอแกดำครับรอบที่อาจจะเป็นซี่ละมั้งนี่ครับ หน่อยหลายซ้ำใดพี่น้องนะครับติดตาม นะครับ วันนี้จะเป็นแชมป์หรือเปล่านะครับ อือ อุ้ยเต็มเต็มอีกแล้วพี่น้อง โอ้เขาหลายที่รอบนี้ก็ได้นะครับสามสี่รอบวันนี้ครับ ก็รับชมไปเรื่อยพี่น้องสำหรับบรรยากาศวันนี้ครับลงแหจับปลาครับทางอำเภอเกษตรวิสัยนะครับ โดยทีมงานต้มตุ๋นบางบัวนะครับพ่อระนะครับ ลูกมอมนะครับแล้วก็ตั้มร้อยเย็ดนะครับผู้จัดให้นะครับเมื่อนี้นะครับ โอ้ วุ่นครับดึงขึ้นกันทวนทวนทุกวุ่น เบิ้งท่านนี้ครับเสือดำๆเนี่ยเป็นยังไงหาหลังมาอยู่นี่นะครับ โอ้รอบนี้คือบางแต่ อืม
ได้แล้วนี่สามสิบโล
อ่ะ เบิ้งโตปลาพี่น้องบ่อนี่ครับโอ้ปลาตัวงามตัวนี้ไหมพี่น้อง
ถือผู้ใดจะพันนั่น
ปลาตัวงามเลยพี่น้องนะครับยังไม่ทันไรขึ้นมาแล้วครับสี่สิบกิโลนะครับ
นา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 
อ่า วันนี้ร้อยโลนี่สบายสบายแล้วว่านะครับปลาหลายปลานี่นะตัวงามพร้อมนะครับ อ่า ลุยกันพี่น้องนะครับ ข้าวเดียวครับสี่สิบห้าสิบโลนี่สบายแล้วนะครับ อ่าเบิ้งทันนี่ครับอยู่กลางหนองนี่ถือบัตรทรับหน่อยดิผมแนมมาตัวเนี่ยอ่า
บ่มวนเลยบ่ได้อยู่ใกล้พ่อใหญ่ ถือถือจังซี่นะกันอยู่ใกล้พ่อใหญ่ กันอยู่ใกล้พ่อใหญ่นี่วิ่งเลยนี่
เอาไปเบิ้งครับปึ๊บอ้าวเบิ้งเล่าครับ ถือตระเถือในบ่หน่อยท่านนี้ครับสังเกตเบิ้งแต่แรกแล้ว เอ้ยเบิ้งพี่น้องเบิ้งนะครับพูดนะโอ้ย เยอะตัวงามเลย ปลาพวกนี้สวยพี่น้องนะครับปลางามสองตัวโลได้สบายสบายเลยครับ อ่าสองตัวโลสองตัวโลกว่าได้สบายสบายชิวๆเลยพวกนี้นะครับ อ่าราคา สี่พันหนึ่งร้อย ครับมีลุ้นนะครับวันนี้ครับพานที่ดอก ปลาแบบนี้ครับ ปลามันตัวงาม นะครับ ปุ่นละโอ้ลูกแดงไปไหนเนาะปุ่นปุ่นปุ่นครับ ช่วงไอ้ท้ายแล้วภาพผลงานครับเมื่อนี้กันอาจจะมวนที่มันด้วยกันนะครับปลาหลายปลาเด่นปลาใหญ่นะครับ เอาเบิ้งกันหน่อยแตะมือลงแล้วเนี่ยเป็นยังไงบาทแรกแล้วว่า <laughs> เปลี่ยนตัวแล้วเปลี่ยนตัวแล้วนะครับได้ผู้ละเจ็ดสิบโลเราเปลี่ยนกันแล้วว่าสันพ่อ <laughs> วันสองคนร้อยสี่สิบพ่อว่าสัน เอาส้มครับ หาชมครับ เป็นจังไดบาทแรกแข้งมาห้องไอ้เล่านะครับ เอาพอได้พอได้แก้พอได้แก้ <laughs> เออบาทแรกก็ยังเชิงก้นละ <laughs> เออ อ่านจวดได้แล้วครับท่านนะครับอุ้ย นี่ครับเบิ้งใส่ปลาวันนี้ครับโอ้ยบอกเลยงามๆโอ้โหตัวนี้ว่าติโลกเครื่องหมดเลยพ่อ
เนี่ย
คือโพดคือโพดเถอะ โอ้พี่น้องปลาตัวงามแห้งวันนี้ครับนะครับ สวยๆเลยนะครับ
สวยเลยเลย
โอ้เบิ้งเบิ้งพี่น้อง เป็นหนึ่งในออนซ่อนถาดได้เลยนี่ปาดตัวนะครับ อ่ะรุ่นกันพี่น้องเอ้ยนะครับบ่อ สี่พันหนึ่งร้อย ตอนนี้นะครับพันไปแล้วประมาณชั่วโมงเศษๆนะครับ พี่น้องเขาก็ยังลุยกันต่อ
เอาเอาก่อนเลยตั้งหุ่นก่อนเลยเก็บตั้งหุ่นก่อนเลย
นะครับ เดี๋ยวช่วงท้ายๆเบิ้งกันครับผลงานมันเป็นจังไดนะครับปลาเนี่ยปลาน้ำปลาใหญ่ นะครับ
แล้วลงไปบัดนี้ดึงเอาหอดมุมผลเลย
อ่าสิบสองคนสิบสองท่านวันนี้นะครับสำหรับบอนี่นะครับ
แต่ว่า กวนทั้งหุ่นก่อน แค่ไปก่อนเนาะ
อ่านะครับเริ่มขึ้นแล้วพี่น้องเอ้ยบอวัยรุ่นพนาเบิ้งในวัยรุ่นแม่โอ้ย
แดงผู้เดียวติ ผู้เดียวครับ
เอาเบิ่งกันนะพี่น้อง แต่ถือว่าหลายที่บ่ลุงแดง
หลายเติบเลย
เอา
ครับเดี๋ยวเอาขึ้นมาได้ถาม
เออขาหมูยกซอยครับพี่น้องครับปลามันตัวใหญ่เลยขาบ่อนี่ ปลาตัวงามนะครับ เริ่มขึ้นแล้วพี่น้อง อ่าบ่อนี่บัตร สี่พันหนึ่งร้อย บาทสิบสองท่านนะครับย่อยขึ้นกันแล้วนะครับ เริ่มเมื่อยแดดกับพ่อแดดแล้วบ่นี่
มีอยู่
<laughs> เออ
แต่จะได้สิได้ บ่หลายดอก
เออ
บ่คือบ่แรก
ลุงแดงก็จะคิดได้ว่าว่าจะแปดสิบนี่ละ <laughs> ฮอดว่าแปดสิบคิดว่า นี่สิกายอยู่ อ่านะครับคันเบียดร้อยกับสูสีสบายสบายอยู่ดอกนะครับกันได้แปดร้อย นะครับ มันต้องดันร้อยละเพราะราคามันสูงครับวันนี้สี่พันร้อยนะครับ บัตรหนึ่ง นะฮะอ่ะเดี๋ยวคอยชมผลงานครับพี่น้องครับแต่ละทีมแต่ละท่าน นะครับ อ่านะครับขึ้นอีกแล้วทีมงานวัยรุ่นเฮาครับ อ่าได้ปลาสองถุงบักไงพี่น้องเอ้ยนะครับ <laughs> มาซอยกันยกเด้อพี่น้องกันยกก็ไว้ดอกปลามันหลาย <laughs> เออ ปลานิ่นล้วนๆเลยครับพี่น้องครับ อ๋อใส่เล็กหามเลยครับ
เจ้ายุ่งเครื่องไหม
อ่ะถุงหน่อยขึ้นไปก่อน ถุงไงค่อยแบกสองคน อ่าดูครับเบิ้งครับปริมาณปลามานี่นะครับ สี่พันหนึ่งร้อยบาทต่อหนึ่งแพนะครับอ่าโอ้โอ้ระวังขาดเด้อ <laughs> อ้วนนะครับ พอสมควรอยู่ครับพี่น้องครับ
จิบจิบไปตึกเองได้มือนี่
เอา เบิ้งผลงานของทีมนาชาติครับนาชาติแล้วก็นาหำครับเป็นจังไดมื้อนี้นะหำ
เจ้าอยู่บ้านก็ขายหกสิบ
จิบจิบ จิบจิบ
บักหอยบักหอยนี่หอยจูบนี่อยู่บ้านขายหกสิบ
แม่ก็ปลาอีก ปลาเขามาถามซื้อว่างันโลสี่สิบ
เอากระสังเขาหอมหัวงมมาไปขายครับพี่น้องเอา
โลเจ็ดสิบแปดสิบ
แบกผู้เดียวสบายอ่ะ โอ้ บ่แม่นดอกหลายเติบอยู่ดอก เบิ้งพี่น้องครับ ถ้าดึงซอยเด้อดึงซอยนะครับนะครับ
ปลา
มาเคยเจ็บใจคักแท้เหรอ
โอ้ บ่ไหวดอกนะครับ
อย่าแต่ไปใจปานนั้น
มันบ่ไหวบ่ไหวเอวสิหัก
อย่าไปใจปานนั้น
เอ็นเดาพังเนี่ยขาดทุนกันนี่เด้อ
แบกจังไหน
<laughs> โอ้บ่หน่อยพี่น้องของน้ำก็ได้
ปลาเป็นร้อยโลคนน่ะเยอะน่ะ
เลี้ยงปักดากไปบ่เป็นแล้ว
<laughs>
แม่ร้องมึงไปละแม่คุยหดเหงาไปแล้วเมืองข้างหลังไง
แผงมันต่ำ แผงมันแผงมันปักหลังเราไปเป็นหรือ
เอาเอาต้องซอยกันแหละครับเพราะไหวเราผู้เดียวมันหนักเกินครับพี่น้อง โอ้บ่หน่อยบ่หน่อยครับเว้ย
ไก่ไงเพิ่นบ่ได้ดอก
<laughs>
เข่งเขาอยู่ไสบ่เข่งเมียเตี้ย
อ่าได้ท่อนถุงแล้วครับทางปุ่นครับบ่ท่อนมาได้ยกบ่ขึ้น พอสมควรอยู่ครับบ่อนี่ก็ได้บัตร สี่พันหนึ่งร้อย บาทนะครับอ่า ผู้ใดก็หมานคักหมานเนี่ยครับ วัดกันอยู่ฝีมือกับความไวแหละครับ อ่าครับแบ่งเป็นสองถุงแล้วพี่น้อง
ทุกปานนี่แม่เพิ่นนั่นมันเอาเบิ้งเบิ้งเพิ่นมาดีกว่านี่
อ่า โอ้ จนว่าเซ่พี่น้องเอ้ย มาดึงแขนมาดึงแขนเด้อ
ไปอยู่ติ
หนักอยู่ดิคู่กับสูงแห้ง
ผู้กับสั้นต่ำ จมต่อยนะจมต่อยนะ
โหดนะครับ เหมือนเดิมครับทีมนี้ครับชาติชาติพยัคฆ์ครับเต็มมาคือเก่า นะครับ บ่หน่อยครับแต่ละทีมงานนะครับ
นี่มือนี่เลยได้สูได้ตึกแหน้ำเพ่งหัวเขา
สู่คักน้อยพอก็ได้ได้ร้อยสิบโลครับร้อยสิบห้าโลครับคุณพ่อนะครับ บ่อผู้สูงอายุ กากอีหลีครับบ่อหกสิบปีขึ้นนะครับร้อยสิบห้ากิโลป่ะนะ
ตึกแหอยู่น้ำเพียงหัวเขา
อันนี้บ่อวัยรุ่นครับนี่กำลังขึ้นแล้วครับพี่น้อง
พูดแม่ขึ้นฟ้องพูดแม่ราก
อันแพ้สิเอามาขึ้นไว้
เพราะนั่นยากเพิ่นนั่นดอก
ได้หลายสุขุสุคนนะครับ
โอ้ยสามสิบนี่หรอก จำ หัวหนึ่งกัน
เอา ถุงที่สองนะครับของนชาติ สองถุงเหรอครับ โอ้ย แชมป์ทุกสนามไม่ใช่ครับนี่ทีมนี่ไม่ต้องห่วงเลย นะครับนี่ ถุงที่สองครับพี่น้องครับ สุดยอดครับ เอาเบิ้งหน้าหำเบิ้งดูนี่ก็บ่หน่อยได้นี่ครับพี่น้องเอ้ย
เจ้าอย่าบอกใหญ่ข่อยหลายมือนั่น
เอา โอ้ต้องแบ่งต้องแบ่งครับไม่ได้นะครับมันหนัก
อันนี้น่ะต้องแบ่งกันละคนละ
เอา
กันว่าแบ่งก็หาใหม่มาหาม
เอามันยังทางพุ่นคือได้กลางหอนว่อง <laughs> โอ้เอาครับสรุปครับบอนี่ก็ถือว่าโอเคครับพี่น้อง สี่พันหนึ่งร้อย บาทนะครับปลาก็อยู่ในเกณฑ์ร้อยอัพ นะครับร้อยอัพเกือบทุกทีมแหละพี่น้องบางทีมก็ร้อยร้อยสี่สิบห้าสิบ นะครับของทีมชาติในร้อยห้าสิบก็มีละสองถุงปลานี่นะครับสุดยอดครับน้องนี่ก็ได้ นะครับ โอ้ในของทีมลุงบันนะครับจากว่าปี นะครับบ่หน่อยคือกัน
คืนลุงว่าแล้วก็คืนละ
โอ้
จมดาคู่นึงจมดาคู่
ไหววะล่ะพ่อ โอ้หนักเลยนี่
เออนั่นก็กี่คืนโอ้โห
โอ้
บ่แม่นดากคนเด้อดากวัน
มาเลยมาเลยปาเทพ
แต่ละทีมงานมันไปใส่เบิดมาเอาซอยกันมานี่
ปาเทพ
บทเรียนเพิ่นว่าอย่าได้หลายว่าซั่น
อันนี้ที่แบกขึ้นมาน้อยเนาะ
ไหนล่ะยกขึ้นเบิ่ง
ไปเก่งแม่โอ้ย
โอ้ยลอย
สู้ดัก
ถ้าถุง
เอา เอาอีกรอบครับพ่อบันครับเอาซอยกันครับสู้ดักซอยกันเด้อ
โอ้บ่ขึ้นดอกครับ ก็ขึ้นดอกหาใหม่มาหาม เอาถุงมาแบ่งเอา
เอา
ถุงมันน่ะขาด
เอาได้หลายเลยครับสุดยอดครับ
เอาที่งานข่อยไปใส่เบิดบ่ไปแบ่งเลยเอาขึ้นไปนี่ไปแบ่งเลยเจ้ากับเขานั่น เอาสองพอไปแบ่งบ่ ไปที่โรงพยาบาล